สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปทำนายทายทักว่าดวงในอาทิตย์หน้าของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ โดยจะแบ่งไพ่ออกเป็นทั้งหมดสี่กองนะคะ อันนี้คือกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่นะคะ ค่ะ เรามาฟังในส่วนของคำทำนายนะคะ กองที่หนึ่งกันก่อนเนาะค่ะ ในกองที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินอ่ะ การเงินก็คือมองว่ามีโอกาสดีๆรออยู่ หรือมีช่องทางลู่ทางในเรื่องของการหาเงินรออยู่นะคะ มีคนพร้อมเปิดโอกาสให้คุณในการที่จะเพิ่มพูนเงินได้ หรือทำให้คุณมีความสุขได้ในเรื่องของการเงินค่ะ ในส่วนของการงานนะคะ ของกองที่หนึ่ง การงานก็คือมองว่าถ้าคุณมีการฝึกฝน มีเทคนิคนะคะ แล้วก็ขยันหมั่นเพียรนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเป็นผู้นำ มีโอกาสได้รับชัยชนะในโปรเจกต์ต่างๆได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นคือปลุกปลอบกำลังใจตัวเองให้กลับขึ้นมานะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ดี แย่ คุณจะกลายเป็นคนนี้เลย เสื้อกางเกงแดง แต่ถ้าคุณรู้สึกแบบมีใจสู้ มีความขยัน มีความมานะ คุณจะกลายเป็นกางเกงน้ำเงินเห็นไหมคะค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของความรักนะคะ ท่านที่มีอยู่แล้วก็จะมีในเรื่องของการแบบคิดถึงกัน การอยากติดต่อกัน อยากพูดคุยอะค่ะ ดังนั้นก็ให้เวลากันและกันนะคะ ในเรื่องของชีวิตคู่ แล้วก็ค่อยๆคิด ค่อยๆเขียนนะคะ เพื่อที่จะก้าวเดินต่อไปในอนาคตค่ะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีครอบครัวนะคะ ก็มองว่าขึ้นอยู่กับคุณว่าจะให้ความสำคัญกับเรื่องความรักแค่ไหน ถ้าคุณพร้อมก็ต้องมีการวางแผน มีการเดินทาง มีการแบบ คือมันเหมือนว่าต้องเอาตัวเราอะค่ะ คิดแล้วแหละเราจะทำยังไงถึงจะมีโอกาสเจอ เราชอบคนประเภทไหน เราก็เข้าสังคมประเภทนั้นนะคะ เช่น เราชอบออกกำลังกาย อ่ะ เราก็อาจจะไปฟิตเนส ก็จะเจอคนไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันนะคะ ในเรื่องของไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่าคุณต้องระวัง ระวังในเรื่องของการโดนทำร้าย การโดนของแหลมทิ่มมืออย่างนั้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือเป็นในส่วนของการโดนหักหลังอะไรต่างๆก็ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเพิ่งมองว่า เออระวังพวกของมีคมดีกว่านะคะ ค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของกองที่สองนะคะ ค่ะในส่วนของกองที่สองนะคะ การเงินอ่ะเป็นช่วงของการเก็บเงินเก็บทองหรือเอาเงินเก็บมาใช้ก็ยังได้ด้วยเช่นกันนะคะ เขาเรียกว่าหวงเงินหวงทองด้วยซ้ำเป็นอาจจะเป็นแบบคิดก่อนจะใช้เงินได้ด้วยนะคะ ถ้าถามพึ่งพึ่งมองว่าเป็นในเรื่องของการเก็บเงินมากกว่าขยันหมั่นเพียรตรงนี้นะคะ มองว่ามีโอกาสมีเงินเก็บได้นะ ทีนี้ในเรื่องของการงานอ่ะต้องมีการจัดการมีการวางแผนที่ดีจัดระเบียบในเรื่องของการงานนะคะ บางครั้งอาจจะมีความขัดแย้งกับหลายๆฝ่ายได้ด้วยเช่นกันค่ะ ดังนั้นก็คือเออเราค่อยๆคุยกัน แล้วก็ตกลงเงื่อนไขกฎระเบียบเซ็นสัญญาอะไรให้ชัดเจน ในเรื่องของความรักค่ะสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยบางครั้งจะรู้สึกว่าโดดเดี่ยว เหมือนกับแบบอยู่ท่ามกลางมรสุมแล้วก็ไม่มีใครดูแล แต่คือถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้ก็มีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองเช่นกัน แต่ทีนี้คือโอกาสเจอครอบครัวเจอแฟนอาจจะช้าหรือนานก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่าเรือมันอยู่ไกลใช่ไหมส่วนไพ่ส่วนท่านที่ยังไม่มีครอบครัวเนาะก็เขาเรียกว่าตอนนี้มีความสุขกับการอยู่คนเดียวรู้สึกเหมือนกับว่าเจอแต่แบบสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีจากคนรอบข้างก็ได้ทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวก็มีความสุขไปก่อนตอนนี้ค่ะ ส่วนไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเก็บเนื้อเก็บตัว เป็นช่วงที่ระมัดระวัง แล้วก็มีป้อมปราการมีความคิดอะไรที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ อาจจะเคยบาดเจ็บ เคยมีปัญหาหรืออะไรก็ตามอะค่ะ แต่มองว่าก็คือว่าใช้สิ่งที่ตัวเองมี ใช้ความรู้ที่ตัวเองมีในการดำเนินชีวิตดีที่สุดค่ะ ค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของกองที่สามค่ะค่ะ ในส่วนของกองที่สามนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินนะคะ มองว่ามีในเรื่องของการที่มีการเปลี่ยนแปลง มีการเคลื่อนไหว สามารถที่จะหาเงินได้นะคะ มีสภาพคล่องได้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่ามีความเป็นผู้นำอ่ะ แล้วก็สามารถที่จะคอยตามคนอื่นนะคะ ได้ด้วย เพราะว่าสิงโตก็เป็นผู้นำเนาะ อ่า เป็นเจ้าป่า แล้วก็คอยหาอาหารอะไรแต่นะคะ ส่วนในนี้ก็เป็นในส่วนของเงือก ก็คือหมายถึงการเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนไหว การปรับตัวได้ด้วยนะคะ มองว่าการเงินก็โอเค มีการหมุนเวียนได้ ไม่ได้มีปัญหา ในเรื่องของการงาน โห อันนี้คือการงานต้องสู้ต้องลุยเลยนะคะ ถ้าดูจากอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ เหมือนพระสุริโยไทย <laughs> นะคะ ก็อันนี้เป็นราชินีไม้นะคะ เขาเรียกว่าท่านมีกำลังใจแล้วก็มีความขยันมีความมุมานะในการต่อสู้ ก็เหมือนกับการงานนะคะ เราต้องมีไฟให้กับตัวเองค่ะในการที่จะทำสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าอย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปพบปะลูกค้าต่างๆได้ด้วย ส่วนความรักสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย บางครั้งก็รู้สึกเหมือนโดดเดี่ยวเดียวดาย รู้สึกเหมือนความสัมพันธ์จบได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดังนั้นคือก็เป็นโอกาสเนาะ ถ้าถ้าเรารู้อยู่แล้วเนี่ยเราก็หาโอกาสในการพูดในการคุยในการศึกษาใจคอกันและกันค่ะ ก่อนที่เรื่องจะบานปลายค่ะ ส่วนไพ่ส่วนท่านที่ยังไม่มีครอบครัว เพิ่งมองว่ามันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะของคุณ คุณอาจกำลังรอรอดูอยู่ คุณอาจจะรู้สึกว่าอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนอยู่เฉยๆคนเดียวดีกว่าค่ะ ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่า ชีวิตมีความสุขนะคะ ไม่ว่าคุณจะใหญ่คุณจะเล็กแค่ไหนก็ตาม มันอยู่ที่ตัวคุณเท่านั้นเอง เพราะว่า Happy Squirrel ใช่ไหมคะ ก็คือในส่วนของกระรอก happy ก็กระรอกมีความสุขเนาะ คุณสามารถที่จะบริหารจัดการสิ่งต่างๆได้ เพราะว่าดูจากในมือ ในมือนี่ก็หมายถึงว่าชักเห็นปะ ชักหุ่น เชิดหุ่น อ่า เห็นไหมกระรอกก็มีความสามารถ แล้วก็มีกวางเป็นบริวารได้ด้วยนะคะ ดังนั้นคือปลุกปลอบกำลังใจตัวเองขึ้นมานะ ต้องมีความสุขนะคะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกองที่สี่ค่ะ อือหือ จะบอกว่ากองที่สี่นี้เพิ่งก็เลือกนะ เพราะว่าอันนี้เป็นไพ่ที่หลายๆท่านแบบ ก็ ก็ชอบเหมือนกัน ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะ อ่ะค่ะ ในเรื่องของ การเงินมีความสุขกับเงินนะคะ ต้องหาความรู้เพื่อที่จะเพิ่มพูนในเรื่องของการเงินได้ด้วย เพราะมันเป็นรูปหนังสือใช่ไหม ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเก่ง อยากจะมีเงินเยอะๆ อยากจะมีความสุขจากการหาเงิน คุณต้องสะสมประสบการณ์ คุณจะต้องหาความรู้แล้วก็ละเอียดนะคะ เพราะดูขนาดหนังสือมันจะไม่ใช่เล็กๆเลยนะคะ เห็นไหม เขาเรียกศึกษาหาความสุข ต้องรู้ว่าความสุขของคุณอยู่ที่ไหนด้วยนะคะ ถึง แล้วก็หมายถึงว่าในเรื่องของการเงินน่ะคือมีความสุขกับการหาเงิน ไม่ใช่แบบเคร่งเครียดปวดหัว อย่างนั้นนะคะ มันจะไม่ใช่ ส่วนในเรื่องของการงานอ่ะ การงานยังต้องสู้ ต้องคุย ต้องแบบมีคู่แข่งขันละกัน ถ้าพูดถึงเนาะ อ่ะ ก็จะมีในส่วนของการที่ว่าไม่ค่อยยอมกัน มีในเรื่องของ การที่ต้องแบบ มีการจัดการ มีการเรียงในส่วนของงานที่ทำลำดับความสำคัญอะไรต่างๆ ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือต้องมีไฟแล้วกันในการทำงาน ในเรื่องของ ความรักท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วอ่าก็คือจริงๆครอบครัวก็มีความสุขนะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นคนที่เก่งเป็นคนมีความรู้เยอะสามารถที่จะช่วยเหลือแล้วก็พึ่งพาได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยยอมคนเป็นคนที่แบบว่า ช่วยเหลือเราได้แล้วกันนะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่มีก็มีโอกาสเจอผู้ชายว้าวเพิ่งกำลังรออยู่เลย <laughs> แซวเล่นค่ะเห็นปะเขาเป็นคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายแล้วก็พร้อมที่จะเดินทางมาหาเรามาพบปะพูดคุยได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณกำหนดเองนะคะขึ้นอยู่กับใจของคุณดังนั้นขอแค่คุณไม่ยอมแพ้มีความหวังมีความพยายามนะคะทุกอย่างก็จะสำเร็จได้ด้วยนะคะก็เทวดาเห็นไหมอยู่บนเมฆก็คือให้กำลังใจนะคะค่ะยังไงพึ่งก็ฝากในส่วนของเพจนะคะ YouTube แล้วก็ TikTok ดูดวงผึ้งน้อยด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถือว่าเป็นคำทำนายที่สนุกสนุกร่วมกันละกันขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ